สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทเรียนธุรกิจสนุกๆ ที่แฝงอยู่ในซีรีส์ไทยเรื่องดังเลยนะคะ สงครามส่งด่วนค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องนี้ดูเพลินๆ แต่พอมาแกะดูดีๆมันมีกลยุทธ์ธุรกิจซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะ
จริงค่ะ ดูแล้วไม่ใช่แค่บันเทิงอย่างเดียว วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันสัก 5 ข้อคิดสำคัญสำคัญที่ได้จากซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เป็น 5 ข้อที่ผมว่าน่าสนใจมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ หรืออาจจะกำลังคิดเริ่มทำสตาร์ทอัพก็ได้ครับ
งั้นเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ สร้างจุดแข็งให้ชัดเจน อันนี้ในเรื่องชัดมากเลยคือตัวละครหลักเขาไม่แข่งเรื่องราคาถูก แต่เป็นเน้นว่า ต้องส่งไวกว่า
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก คือในตลาดที่มีการแข่งขันสูงๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีจุดเด่น ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างจริง
ก็อาจจะถูกกลืนหายไปได้ง่าย ๆ เลยใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ การหาจุดยืนของตัวเองให้เจอ ว่าเราจะแข่งด้วยอะไร อะไรคือความพิเศษของเรา แล้วก็สื่อสารมันออกไปชัดๆ เนี่ย เป็นเรื่องแรก ๆ ที่ต้องทำเลย
อือหือ แล้วการรักษาจุดแข็งอย่างในเรื่องคือ ความไวเนี่ย มันก็ต้องแลกมาเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่คำพูดลอย
ครับ แน่นอนมันมีต้นทุน มีการจัดการที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพื่อให้ทำได้อย่างที่พูดจริง
ๆ พอมีจุดแข็งแล้ว แต่ต้องเจอเจ้าตลาดใหญ่ๆเนี่ยสิคะ จะทำยังไงดี ก็มาถึงข้อ 2 เลย อย่ากลัวเจ้าใหญ่ แต่ต้องรู้วิธีเดินเกม
ๆ ครับผม ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมาก
ในเรื่องเขาเลี่ยงที่จะปะทะตรงๆ แต่ไปหาช่องว่างตลาดก่อน กลยุทธ์แบบนี้นั่น work จริงไหมคะ ในโลกธุรกิจจริง
Work ครับ เป็นวิธีที่ฉลาดเลย คือการพุ่งชนตรงๆ กับคนที่มีทักษะมากกว่าเราเนี่ย มันเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงมาก
ๆ อืม ใช่ค่ะ
การมองหา niche หรือว่าช่องว่างเล็ก ๆ ที่รายใหญ่อาจจะมองข้ามหรือยังบริการได้ไม่ดีพอเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก
เหมือนค่อยๆ สร้างฐานที่มั่นของเราก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วในซีรีส์จะเห็นว่าเขาไม่ใช่แค่หาช่องว่างนะ แต่เขาศึกษาจนเข้าใจเลยว่า ลูกค้ากลุ่มนั้นจริง ๆ ต้องการอะไร ที่เจ้าใหญ่ให้ไม่ได้
เข้าใจเลยค่ะ แต่พอหาช่องว่างเจอแล้วจะคว้าโอกาสนั้นไว้ บางทีก็ต้องใช้ความเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือข้อ 3 คนดีไม่พอต้องเด็ดขาดด้วย
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สะท้อนภาพธุรกิจจริงได้ชัดเจนมาก
มีฉากไหนในซีรีส์ที่แบบว่า โห ต้องตัดสินใจแบบนี้เลยเหรอ มีไหมคะ
มีครับ มีหลายครั้งที่ตัวละครหลักต้องตัดสินใจเร็ว ตัดสินใจเด็ดขาด แม้ว่าผลมันอาจจะไปกระทบกระทั่งกับบางคน หรือดูไม่ค่อยดีในสายตาคนอื่น
แต่ก็ต้องทำเพื่อบริษัทเพื่อส่วนรวม
ถูกต้องครับ เพื่อให้องค์กรมันรอด หรือเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้ คือบางทีมันต้องแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกัน แล้วตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลและเป้าหมายหลักจริง
การตัดสินใจแบบนั้นมันก็อาจจะกระทบกับทีมงานได้เหมือนกันนะคะ
ๆ แน่นอนครับ
ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงข้อ 4 ได้เลย ทีมงานคือหัวใจสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ แม้ว่าผู้นำจะต้องเด็ดขาดก็ตาม
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ คือผู้นำเด็ดขาดอย่างเดียว แต่ไม่มีทีมที่ดีคอยสนับสนุนก็ไปไม่รอดหรอกครับ
อือหือ
ความสำเร็จในเรื่องนี้มันไม่ได้มาจากพระเอกคนเดียวนะ แต่มาจากทีมที่เชื่อมั่นในตัวเขา แล้วแต่ละคนก็มี skill มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาช่วยกัน
เหมือนกับว่าไม่ต้องเก่งทุกอย่างคนเดียว แต่ต้องเลือกคนให้ถูกงานให้ถูกกับทีม
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้แค่หาคนเก่งนะ แต่หาคนที่อินกับเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็กล้ามอบหมายงาน มอบความรับผิดชอบให้ถูกคนด้วย
มันคือการสร้างสมดุลระหว่างความเด็ดขาดกับการสร้างความไว้ใจในทีมนั่นเอง
ครับผมประมาณนั้นเลย
มีกลยุทธ์แล้วเด็ดขาดเป็น มีทีมดีแล้วก็น่าจะโอเคแล้วไหมคะ แต่เหมือนในซีรีส์จะบอกว่ายังมีอีกปัจจัยนะ ก็คือข้อ 5 อย่าประมาทความสัมพันธ์เบื้องหลัง
อันนี้ก็เรียวมากๆครับ ปฏิเสธไม่ได้เลย
เรื่องเส้นสาย connection อะไรพวกนี้ดูจะมีผลเยอะเหมือนกันนะคะ
มีครับ ในซีรีส์ก็แสดงให้เห็นเลยว่า บางทีมันก็มีเกมเบื้องหลัง มีเรื่อง connection เข้ามาเกี่ยวข้องจริง ๆ บางทีความสามารถอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ ต้องมีปัจจัยอื่นมาช่วยเปิดทางบ้าง
แต่ก็น่าจะเหมือนดาบสองคมหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ การพึ่งพา connection มากไป มันก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาหรือข้อผูกมัดอะไรที่ซับซ้อนตามมาได้เหมือนกัน
ก็คือต้องรู้เท่าทันแล้วก็บริหารจัดการให้เป็น
ใช่ครับ ต้อง balance ให้ดี
ชัดเจนเลยค่ะ สรุป 5 บทเรียนจากสงครามส่งด่วนที่เราคุยกันวันนี้ ก็มีสร้างจุดแข็งให้ชัด รู้จักเล่นเกมกับเจ้าใหญ่ กล้าตัดสินใจให้เด็ดขาด ทีมงานคือหัวใจสำคัญ แล้วก็อย่ามองข้ามเรื่องความสัมพันธ์เบื้องหลังนะคะ
ครับ หวังว่ามุมมองเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อาจจะจุดประกายความคิดให้คุณที่กำลังทำธุรกิจ หรือสนใจเรื่องกลยุทธ์อยู่ไม่มากก็น้อยครับ
ค่ะ หรืออย่างน้อยก็ทำให้ดูซีรีส์ได้สนุกขึ้น มีมุมมองเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนิดนึงค่ะ จากที่เราคุยกันเรื่องความเด็ดขาดที่จำเป็นเพื่อความอยู่รอด กับเรื่องทีมที่ก็สำคัญมากๆเนี่ย
ครับ
ในสถานการณ์จริงที่มันกดดันมากๆเลยนะคะ การจะหาจุดสมดุลระหว่างการตัดสินใจที่ต้องเฉียบขาดทันที กับการดูแลใจทีมงานรักษาขวัญกำลังใจของคนในทีม มันน่าจะท้าทายมากเลยนะคะ จะบริหารจัดการตรงนี้ยังไงดี
เป็นคำถามที่ดีมากครับ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ